สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี หลาวอิง เอฟ ซี ศิลปินทุกทุกท่านนะครับในวงสาวน้อย อ่านะครับ ในคลิปนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มา พบกับสิ่งนี้ครับ อ้าวมันเกิดขึ้นได้จริงๆไหมจริงเป็นไปแล้วครับ คือสิ่งนี้ครับพี่น้อง สังเกตไหมครับ แปดแปด นี่ครับพี่น้อง ป้ายแปดแปดหกห้า ใช้เลขเดียวป้ายเดียวกันนะครับแปดแปดหกห้ารถทุกคันของในบ้านสาวน้อยของบอสโจสอนุชเพิ่นใส่เลขตัวนี้ครับ อ้าว เป็นจังไดครับพี่น้อง อ้าวมาเบิ่งคันนี้ครับหนึ่งคัน อาจจะไม่ครบทุกคันนะครับเพราะว่า รถบางคันก็ไปใช้นะครับออกไป ไปใส่ข้างนอกนะครับอย่างฮุนไดก็แปดแปดหกห้าครับ อ้าวตู้คันนี้ มาเบิ่งก่อนนะครับเนาะ อ่ะ หนึ่งเลยครับ หนึ่งครับ แปดแปดหกห้าหนึ่งแล้วนะครับอ่าหนึ่งแล้วได้พี่น้อง ตัวนี้เอาผ่านนี้ป้ายแดง เลขก็จะน่าเป็นเลขเดียวกันนะครับแปดฮะ แปดแปดหกห้าคันที่สองครับ นี่ครับ นี่ เบนซ์นะครับเบนซ์สปอร์ตนะครับ เบนซ์สปอร์ต เบนซ์สปอร์ตครับ แปดแปดหกห้า อ่ะ นี่ครับ ขอห้าขอไข่รอเรือแปดแปดหกห้ากรุงเทพ สองแล้วนะครับสองเลยครับแปดแปดหกห้า แปดแปดหกห้า สวัสดีครับพี่จอยครับจอยกับบับไก่ครับ ครับ มากันที่สามพี่น้อง มินิคูเปอร์ครับ สามแล้วได้ครับพี่น้อง ปรับ มินิคูเปอร์ครับ ก็ห้าขอไข่ยอหญิงแปดแปดหกห้าครับ ขั้นที่สามครับ ครับ คันที่สามครับ มินิคูเปอร์แปดแปดหกห้าครับ นะครับ แปดแปดหกห้านี้ก็สามแล้วนะครับเนาะ แปดแปดหกห้า สามแล้วครับ สามคัน ส่วนคันนี้รถพระก็อนาคตก็จะใส่แปดแปดหกห้าครับ มีสามคันครับ มีตู้ ตู้หนึ่งแปดแปดหกห้า เบนซ์นะครับ เบนซ์คันนี้ครับ แปดแปดหกห้า สอง สาม มินิคูเปอร์ แปดแปดหกห้าครับพี่น้องครับ C บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม อ่า ซี เอ็กซ์ สาม ก็แปดแปดหกห้า กรุงเทพ คันที่สี่ คันที่ห้าก็รถตู้นะครับ รถตู้ ฮุนได ก็แปดแปดหกห้า นะ ห้าคันครับ เลขตัวเดียวกันครับ นี่ คันที่หก คันนี้ครับ เห็นซ้อว่าก็น่าจะเลขตัวเดียวกัน อ่า นี่คือเลขประจำตัวนะครับ เลขสวยนะครับ นี่เลย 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 พี่น้อง นะครับ สี่คันครับ พี่น้องครับ สี่คันใช้ตัวเดียวกัน ไปใส่มาใส่จำง่าย นี่ครับ เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเลขนะครับ ของบ้านสาวน้อยกันนะครับ บรรยากาศมารีวิวให้ห้าคันครับ แปดแปดหกห้านี่เลขตัวเดียวกันห้าคัน สองคันเพิ่นออกไปซ้อเอาไปขอนแก่นคันหนึ่งกับบอสออกไปธุระข้างนอกคันหนึ่งครับ เลขตัวเดียวกันนะครับ อ่า เอาภาพบรรยากาศความเหมือนนะครับ ความเหมือนที่แตกต่างให้พี่น้องเบิ่ง เหมือนก็คือเลขตัวเดียวกันเหมือนกัน แตกต่างคือติดอยู่ต่างคัน คนละคันต่างคันกันนะครับ เป็นเลขตัวเดียวกัน บรรยากาศตอนนี้ศิลปินกำลังเข้ามานะครับ เย็นๆค่ำๆศิลปินกำลังทยอยทยอยทยอยเข้ามาในการที่จะซ้อมอีหลากับสิเข้ามาช่วงสองทุ่มครับผมหลาอุ๋งอิ๋งกับสิเข้ามาตอนสองทุ่มนะครับ ในช่วงเย็นๆค่ำๆบรรยากาศยามเย็นอ่าวันที่นะครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับสำหรับอ่าเปิดวงเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเลื่อนจากยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสี่นะครับเปลี่ยนจากยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสี่ฝากพี่น้องเขากุ้มปิดครับบัตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแม่แก้มสวัสดีครับแม่แก้มเพิ่นมาจากตลาดนะครับ
มันแต่ตลาดไปหาเมืองหอดกับบ่มีซ้ำ
เชื่อ
ไปเบิ่งประตูน้ำ
อีหยังเบิ่งหยังโอ้ยกับมันบ่มีเหรออยู่นี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อมาฝากดอกผ้าอันนั้นน่ะเสื้อที่บ้านน่ะสินได้แล้วเออโอเค
ขอบคุณพี่สอนด้วยนะคะ
ครับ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 ขอบคุณครับอันเฒ่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วล่ะครับอย่าไปตอกย้ำเพิ่นหลาย
ขอบคุณพี่คุณหมอด้วยนะคะ สร้างทอกระเทาคือเก่าละ
บ่บ่เฒ่าแล้วดอกเฒ่าอีกอยู่
สิเทาไปอีกอยู่ที่ไหนก็สิเทาไปนี่
ครับบรรยากาศพี่แป๋วพี่แป๋วพี่แป๋วผมกำลังเฮ็ดคลิปรีวิวเป็นหยังเพิ่นคือที่มีแปดแปดหกห้าตัวเดียวกันเบิดแท้มีที่ไปที่มาจังไดเว้าสู่ฟังแหน่
อุ้ยจักเลยเด้อบัดนี้
ติ
แล้วมักเลขตัวนี้นะ
หนึ่ง ลกหกซิ้วน่าจะเกี่ยวเนาะแปดแปดหกนี่น่าจะมีส่วน
แปดแปดหกห้า
เออผมไล่เบิ่งตอนนี้พี่น้องมีอยู่หาคันอยู่นี่สามคัน บี เอ็ม กับคันรถตู้ฮุนไดนะครับอนาคตเอาผาดก็น่าจะแม่นเบิดอ่านะครับที่มา
แม่นเบิด คันจองได้ก็คือลั่นแปดแปดหกห้าอย่างเดียว
ครับพี่น้องนี่ครับเอาถามเบิ่งที่ไปที่มาบรรยากาศทางพุ่นกับพ่ออาชิตะกำลังสวัสดีครับอิจันครับ
มาเด้อ
พ่ออาชิตะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มามามาให้กำลังใจ
ครับ
ขอบคุณคุณอินดี้ที่มาให้กำลังใจคุณแม่แสงจันทร์มาแล้วก็กดติดตามให้แกด้วยนะครับ
กับอันนี้ ขอบคุณนะครับทีมงาน เจ โอ นะครับพ่ออาชิตะพ่อฮักครับ
เป็นมูลก่อนไอ้ว่าทัก
ครับขอบคุณพี่น้องครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยซีบอโจ เอฟ ซี ศิลปินทุกทุกท่านนะครับที่คอยเชียร์คอยติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นะครับฝากช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official เนี่ยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้การทำงานเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ